ซึ่งก็ยังมีอยู่บางเรื่องที่ พี่แดงใช่ไหม <laughs> คุยกับผมนอกรอบบอกว่าอยากจะ กราบเรียนท่านอาจารย์ให้ชัดเจน ในเรื่องที่คนคิดว่าท่านอาจารย์เป็นศาสนาอื่นอะไรอย่างเงี้ยพี่แดงเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ คือเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะคะไปงานเลี้ยงรุ่น ก็เอาหนังสือธรรมะของมูลนิธิไปแจกเพื่อนด้วย พอเขาเห็นหนังสือเขาถามว่า พี่แดงคงไม่ได้ฟังอาจารย์สุจินต์นะ ถามว่าทำไมเหรอ ก็ พูด พูดแบบเขาพูดนะคะ ก็แกเป็นคริสต์อ่ะ
อืม
อ้าวทำไมว่าอย่างนั้นล่ะ ก็ในประวัติน่ะ เห็นเขียนว่าเรียนโรงเรียนคริสต์แล้วก็สอนมิชชันนารี แล้วก็ยังพูดว่าเก็บไว้ในหทัยอีก เนี่ยเป็นคริสต์ชัดๆเลย ใช่ไหมพี่ก็เลยบอกว่า ไม่ใช่ท่านเรียนโรงเรียนคริสต์ แล้วท่านก็สอนมิชชันนารี ไม่ใช่ท่านไปเรียนกับมิชชันนารี นะ แล้วก็เก็บไว้ในหทัยนี่ก็เป็นคำมาจากพระไตรปิฎก เขาก็บอกว่าอย่างนี้ก็ คุยกับพี่แดงไม่ได้แล้ว เพราะว่าผมว่าจะว่าท่าน ใช่ไหม <laughs> ก็เลยไม่ได้คุยกันต่อ ก็อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์นะคะว่า คือที่ท่านอาจารย์ ให้สัมภาษณ์เมื่อสนทนาธรรมครั้งที่แล้วเนี่ยค่ะ ก็คนไปปฏิปต่อเรื่องเป็นว่ากลายเป็นว่าอาจารย์เป็นคริสต์
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคนที่เรียนโรงเรียนคริสต์ก็เป็นคริสต์หมด ข้อหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีก
เขาบอกว่าอาจารย์สอนมิชชันนารี
ค่ะ ถ้าสอนมิชชันนารี ใครเป็นนักเรียน
มิชชันนารีค่ะ
และเราจะสอนอะไรเขา
สอนภาษาไทย
หรือเขาจะสอนให้เราเป็นคริสต์
ค่ะ
เห็นไหมคะ ทุกคำเนี่ยก็ควรที่จะได้ฟังแล้วก็ไม่ใช่เชื่อเลยทันที แต่ต้องรู้ว่าคิดอย่างไร
ค่ะ
แดนสอน มิชชันนารีเพรสบิเทเรียนนะคะ สอนอะไรคะ สอนภาษาไทย เพราะดิฉันเป็นคนไทย แล้วเข้ามาเมืองไทยเขาก็ต้องเผยแพร่ศาสนาของเขา
ค่ะ
แต่เราสอนภาษา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคนหนึ่งด้วยที่แดนสอนพระอภิธรรม ให้เขา
ค่ะ
และ ใครจะคิดว่า คนนับถือศาสนาคริสต์เนี่ยรู้พระอภิธรรมแล้วไปสอนพระอภิธรรมให้ชาวคริสต์ เป็นไปได้ไหม คะ เราไม่ได้สอนอย่างอื่นนะคะ เราให้เขาเข้าใจพระอภิธรรม ซึ่งคนนี้ต่อมาเขาก็เขียนหนังสือ พระพุทธศาสนา แต่เขาก็เดนก็ไม่ได้สอบถามว่าเขาเป็นนับถือพระพุทธศาสนาหรือนับถือคริสต์หลังจากที่ได้เข้าใจแล้ว เพราะเราจะไม่ไปคิดเอง เราจะไม่ไม่ไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของใคร ถ้าเขาอยากจะให้เรารู้ว่าเขาเป็นอะไรเขาก็บอกเราใช่ไหมคะแต่ก็การสอนพุทธศาสนาให้คนอื่นได้เข้าใจถูกต้อง
ค่ะ
คนนั้นเป็นคริสต์หรือเปล่า
ไม่ใช่
ค่ะ แล้วสอนให้เขาเข้าใจพุทธศาสนา แล้วจะเป็นคริสต์เหรอคะ
ค่ะ
คริสต์ก็ต้องสอนศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมีชาวคริสต์คนไหนบ้างที่สอนพระพุทธศาสนาและพุทธศาสนาคนที่นับถือพระพุทธศาสนาเนี่ย หรือนับถือคริสต์เนี่ยไปสอนคนอื่นให้ นับถือพระพุทธศาสนา มันเป็นเรื่องที่ ควรจะได้ไม่ใช่ฟังนะคะแล้วก็เชื่อแต่ว่า สอบถามซะก่อนความจริงเป็นยังไงไม่อย่างนั้นก็เท่ากับว่าเราเผยแพร่สิ่งที่ไม่จริง
ค่ะ ซึ่งความจริงถ้าเขาได้ฟังคำบรรยายของท่านอาจารย์ไม่ว่าตอนใดตอนหนึ่งก็ตามนะคะก็จะมีคำของพระพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดทุกครั้งไป
ไม่มีสักคำที่กล่าวถึงคริสตศาสนา ไม่ว่าในการสนทนาธรรม
ค่ะ
หรือการพูดถึงธรรมะสอนธรรมะไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจารย์ครับก็ <coughs> ในมุมกลับนะครับก็คือผู้ที่เรียนโรงเรียนที่ใช้คำว่าโรงเรียนคริสต์เนี่ยนะครับก็คือเขาก็เปิดให้กับทุกศาสนาแหละเรียนนะครับ ก็เป็นโรงเรียนที่ก็สอน วิชาการทั่วไปแต่แล้วแต่ว่าโรงเรียนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นโรงเรียน ที่ผู้ก่อตั้งหรืออะไรเป็นศาสนาอะไรก็แล้วแต่ แต่ในในมุมกลับเนี่ย ก็กลับเห็นว่าการสะสม ของผู้ที่สะสมมาที่สนใจความจริงที่จะศึกษาพระธรรมโดยละเอียดอย่างท่านอาจารย์อย่างเงี้ยนะครับถึงถ้าจะมองอย่างนั้นว่าอยู่ในโรงเรียนคริสต์ก็แน่นอนเขาก็ต้องมีการให้ความรู้ทางศาสนาคริสต์ใช่ไหมครับท่านอาจารย์ ตามสมควรกับที่โรงเรียนนั้นนะ
ค่ะ โรงเรียนนั้นมีโบสถ์ของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก่อนเรียนเนี่ยก็ต้องไปโบสถ์ตอนเช้า
ครับ
พอเข้าห้องเรียนก็ต้องมีพระคัมภีร์อ่าน แล้วไงคะ
ก็คือแสดงว่าในมุมกลับว่ากลับเป็น ชาวพุทธ แล้วก็กลับได้ศึกษาพระไตรปิฎกอรรถกถาแล้วก็แสดงพระธรรมนะครับแม้ว่าตอนเรียนมัธยมจะเรียนมาจากโรงเรียนที่ได้รับความรู้ทางคริสตศาสนาก็ตาม
ค่ะ เขาไม่ได้อ้างสักตอนหนึ่งไม่มีเหตุผลสักตอนหนึ่งที่แสดงว่าดิฉันนับถือคริสต์ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วพูดได้ยังไง
เขาพูดไม่ทราบเขาฟังมาจากไหนแต่ที่แน่ๆก็คือเขาเป็นศิษย์ของสำนักปฏิบัติที่นั่งสมาธิ ที่
ค่ะ
โด่งดังอันนึงนะคะ
แต่คำพูดที่ว่าดิฉันเป็นคริสต์เนี่ยก็ควรจะได้สอบถามว่าอะไรที่ทำให้เขาเข้าใจ
ค่ะ
ว่าดิฉันนับถือคริสต์
ค่ะ
ไม่มีสักอย่างใช่ไหมคะอยู่โรงเรียนคริสต์เป็นธรรมดาไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้าโรงเรียน ของชาวคริสตศาสนาแล้วก็จะต้องนับถือคริสต์ ไม่มีกฎเกณฑ์บังคับเลย
ค่ะ
ใช่ไหมคะและอะไรล่ะคะที่ทำให้เข้าใจว่าดิฉันนับถือคริสต์
ท่านอาจารย์ครับ
ในเมื่อดิฉันก็ศึกษาพระพิธรรมและพูดถึงพระพิธรรมแม่สอนเขาให้เข้าใจธรรมะแล้วดิฉันจะเป็นคริสต์ได้ยังไง
คือ ตรงกันข้ามเลยท่านอาจารย์ก็แสดง พระพุทธศาสนาเนี่ยให้กับชาวต่างประเทศ ซึ่งพูดง่ายๆเราเรียกกันว่าฝรั่งเนี่ยเขาก็นับถือศาสนาคริสต์แต่ว่าเขาได้เข้าใจพระธรรมเนี่ยเขาก็ กลับมาเป็นคนพุทธ
นับถือพุทธ
เป็นคนพุทธโดยสภาวะในความพูดผมนะก็คือมีความรู้ความเข้าใจพระธรรมวินัย นะครับ ก็มากมายหลายท่านนะครับ อย่างคนท่านที่ทำประโยชน์มากที่คราวที่แล้วเราคุยกันไปนะคุณวันชัยคุณนีน่าอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
คุณนีน่า ครับ
ไม่ทราบมีหลักฐานอะไรที่จะทำให้เข้าใจว่าเดชนับถือคริสต์
เขาเห็นคำว่าหทัยด้วยค่ะท่านอาจารย์ <laughs> เก็บ
ใครพูดคนไทยพูดคำว่าหทัยไม่
ปฏิประต่อ
เก็บไว้ในหทัยอะไรเนี่ยค่ะ
ได้หรือไงคะ แล้วเก็บอะไรไว้
คง
ไม่ทราบเหมือนกัน
คง
เห็นไหมคะ
ค่ะเขาคือเหมือนกับว่าในในในศาสนาคริสต์ซึ่งหนูก็ไม่มีความรู้
คงไป
เขาจะมีอะไรนะคะพระหฤทัยคอนแวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยนะครับ
คือพอมีคำคำนี้ก็เหมือนกับไปยึดคำของคริสต์มา
คำนี้นะคะคนไทยพูดหรือเปล่า
อะไร
ครับ
ค่ะ
ถ้ายังคนไหนพูดคำว่าไทยก็นับถือคริสต์หมดเลยค่ะ ไม่มีเหตุผลเลยค่ะคือเป็นเรื่องไร้สาระค่ะเพราะว่าไม่มีหลักฐานไม่มีคำชี้แจงเพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรก็ได้แต่ว่าคนฟังก็จะต้อง
ค่ะ
พิคิดนะคะพิจารณาว่าที่ได้ฟังนะถูกหรือผิดมีหลักฐานอะไรหรือเปล่า
เรื่องนี้ก็คงชัดเจนนะฮะ เรื่องที่คิดว่าถ้าอาจารย์เป็นคริสต์เนี่ยก็คงไม่มีเหตุมีผล เป็นความเลื่อนลอยทั้งสิ้น
คงจะไปฟังพวกเว็บที่โจมตีท่าน
เว็บ
อ่า
อาจารย์นะครับ
ค่ะ
ใช่
อะไรอย่าง
ค่ะ
เพราะว่า
นั้น
ค่ะทีนี้เราก็เอาประเด็นแต่ละประเด็นนะคะเพื่อความชัดเจน
ครับ ครับ
ว่า ไม่มีหลักฐานเลยสักนิด
ครับ
ที่จะกล่าวว่าเดนนับถือคริสต์
ครับ
แล้วพูดได้ยังไง
อันนี้
พูดเพราะความ
เกลียดชัง
ไม่พอใจที่ ท่านอาจารย์แสดงพระธรรมเนี่ยก็ไปกระทบ
กระทบ
ความเห็นของเขา
ค่ะ
อย่างเช่นสำนักปฏิบัติ
นั่นคือคนพูดนะคะแล้วคนฟังล่ะ
ครับ
มีหลักฐานอะไรที่จะเชื่อ
อันนี้คนฟังนี่แล้วแต่การสะสมจริงๆนะ
ก็นั่นสิคะเพราะฉะนั้นถ้าฟังอะไรมาเชื่อหมดหรือ
เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ได้เจอท่านหนึ่ง ผมก็อนุโมทนาในใจท่านมากนะฮะ ท่านเพิ่งฟังธรรมะมาเดือนเดียว นะครับ แล้วท่าน มาที่มูลนิธิ ท่านเจอผมท่านก็เลยเข้ามาคุย ก็เลยคุยกัน ผมก็เลยถามท่านนะ ท่านก็เป็นนักกฎหมายนะฮะ เป็นนักกฎหมาย ทำงานเอกชนที่หนึ่ง แล้ว ก็ถามว่าทำไมท่านถึงได้มาฟัง ท่านบอกว่าท่านเข้าไปแล้วท่านเจอคลิปหนึ่งที่เขา ว่าว่าท่านอาจารย์เนี่ย เป็นเทวทัต
อ๋อค่ะ
เขากลับงงนะฮะท่านอาจารย์เขากลับแบบเอ๊ะ ทำไมเนี่ยพระนะ
อ่า
ที่ว่าเนี่ยเป็นพระทำไมพระถึงมาว่าผู้หญิงว่าเป็น
เป็นพระใช่
เทวทัต
เทวทัต
กับช่างมาเกิด
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะเอาเห็น
อะไรเนี่ยนะครับ พออย่างนี้ปั๊บก็เลย
ไม่รู้หรอคะว่าเทวทัตอยู่ที่ไหนเวลานี้เห็น
อยู่ที่ไหน
ครับ
ไหมคะพูดได้ทุกอย่าง
<laughs> ค่ะ
เขาก็เปรียบเทียบ
เหมือนคนไม่รู้แม้แต่ว่าเวลานี้พระเทวทัตอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
ก็เลย เขาก็พี่พี่ท่านนั้นท่านก็เลยบอกว่า ก็เลยสงสัยว่าอาจารย์สุจินต์เนี่ยเป็นใครแล้วทำไมพระถึงมาว่า ว่าผู้หญิงเป็นเทวทัตเนี่ยเรื่องใหญ่นะ <laughs> ก็เลยไปเปิดดูใน YouTube นะ ก็ไปฟังท่านอาจารย์ เขาบอกว่าเขาฟังมาเดือนหนึ่งเนี่ย ไม่มีคำไหนที่จะค้านได้สักคำเขาเห็นประโยชน์มากที่จะศึกษา นะครับนี่ก็คือคนที่แบบ
สะสมมา
มีเหตุมีผล
ต้องการรู้ความจริง
ที่จะรู้ว่าเขาว่ากันเนี่ยด้วยอะไร
อืม
อย่างไรอาจจะเป็นที่ท่านเป็นนักกฎหมายด้วยก็ได้
ค่ะคงหมดปัญหาเรื่องที่ท่านเป็นคริสต์แล้วนะฮะ ไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะ
ไม่มีทาง มีทางเป็นไปได้
เพราะเพราะว่าจากที่พี่แดงเล่าว่าเหตุผลที่ว่าท่านอาจารย์เป็นคริสต์เพราะว่าแค่เรียนโรงเรียนมิชชันนารีแค่สอนมิชชันนารีใช่ไหมคะซึ่งปัจจุบันนี้โรงเรียนคริสต์ก็เยอะแยะเลยใช่ไหมคะหลานน้องก็เรียนโรงเรียนเซนต์โยเซฟกรุงเทพคริสเตียนทุกคนก็ต้องเข้าโบสถ์ ตามแต่ก็คนไม่ได้นับถือคริสต์ก็เยอะแยะมากมายค่ะท่านอาจารย์เพราะถ้าเกิดมีเหตุผลอื่นก็จะต้องพูดออกมาใช่ไหมคะว่าเป็นคริสต์เพราะอะไรแต่ถ้าบอกว่าแค่เรียนโรงเรียนแล้วบอกเป็นคริสต์ก็เหตุผลก็ไม่
ค่ะที่สำคัญที่สุดคือพูดสิ่งที่ไม่จริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับคนฟังนะคะว่าจะพิจารณาแล้วเชื่อหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไม่พิจารณาก็ทุกอย่างเวลานี้ค่ะเชื่อสิ่งไม่จริง เกือบจะทุกเรื่อง ไม่ทราบคุณวีระคิดยังไงคะ
ครับ ผมก็คิดว่าเขาเชื่อสิ่งที่เขาไม่รู้จริงก็คือหมายความว่าเชื่อสิ่งที่จริงท่านอาจารย์หมายความถึง ความจริงก็คือสภาพที่มันปรากฏเป็นความจริงเป็นธรรมดาปกติ แต่ว่าเขาไม่เข้าใจว่าความจริงนั้นคืออะไรท่านอาจารย์ แล้วก็ถ้าประเด็นถึงพูดถึงเรื่องของ เมื่อกี้ น้องแอลได้ พูดถึงโรงเรียนนะครับเพราะผมก็เรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน
ค่ะ
แล้วก็ต้องเข้าโบสถ์
โบสถ์ค่ะ
และก็ร้องเพลงให้ได้
ค่ะ
เพราะแต่ไม่ได้หมายความว่าผมเป็นชาวคริสต์ ผมก็ผมมาเปรียบเทียบดูว่าศาสนาต่างๆเนี่ย มันอยู่ที่ ความเป็นจริงที่ว่าสอนถึงเรื่องนั้นหรือเปล่าถึงเรื่องความเป็นจริงหรือไม่ ถ้าเผื่อเราเข้าถึงความเป็นจริงได้เนี่ย ผมว่าศาสนาที่ผมนับถือที่สุดก็คือศาสนาพุทธ แล้วก็ยิ่งมารู้จักว่าความเป็นจริงคืออะไร และสามารถจะทราบว่าลักษณะความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต่างกับสมมุติอย่างไรเนี่ย ตรงนั้นนะเราน่าจะถึงความ ความสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าในเรื่องของศาสนาหรือความเชื่อครับ
ค่ะ แต่ของเดฮันเนี่ยถ้าคนคิดถึงเหตุผลนะคะ เดฮันสอนภาษาไทยให้ชาวต่างประเทศและชาวต่างประเทศที่สอนเนี่ยเป็นใครเป็นผู้สอนศาสนาคริสต์ทั่วประเทศไทย
อืม
เพราะว่าที่นั่นนะคะ มีโรงเรียนสอนภาษาไทยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น เขาจะเรียกว่าศาสนาจารย์อะไรก็ตามแต่เพราะว่า
ศาสตราจารย์
คาทอลิกกับ เพรสบิเทเรียนพวกนี้ก็ต่างกันนะฮะแต่ว่าเขาสอนคริสตศาสนาและดิฉันสอนเขาเนี่ยประมาณยี่สิบห้าปี เห็นผลไหมคะว่าต่อให้เขาเป็นผู้ที่สอนศาสนาคริสต์มาจากต่างประเทศทั่วโลกเลยค่ะ ที่นั่นมีทุกชาติที่มานะคะ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็นับถือพุทธ แสดงว่าเขาสามารถที่จะเปลี่ยนได้ไหม เห็นไหมคะ ก็แสดงว่าทั้งๆที่เขาก็เป็นผู้ที่จะไปสอนคนไทย ให้นับถือศาสนาคริสต์ แต่เราสอนภาษาไทยเขา
ครับ
นานเท่าไหร่ก็ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนคนสอนได้
เปลี่ยน
เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าใครอยู่ที่ไหนแล้วก็จะไปสามารถเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งแวดล้อมซึ่ง
ไม่ใช่เรื่องค่ะ
ถึงจะร้อยปีนะคะเด็กก็คงไม่เปลี่ยนเป็นนับถือคริสตศาสนาได้ เพราะว่าเรามีความเข้าใจที่มั่นคงในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่าเรานับถือศาสนาอะไรก็ได้ ไม่ใช่อย่างนั้น หรือไม่ใช่ว่าชื่อว่าเป็นชาวพุทธ ก็จะต้องเป็นชาวพุทธแค่ในนาม แต่ว่าชาวพุทธที่ไม่รู้จักพุทธศาสนาเลย กับชาวพุทธที่ศึกษาพระพุทธศาสนา แล้วก็สอน เอ่อ พวกที่มาเผยแพร่คริสตศาสนาในประเทศไทย โดยเราไม่เปลี่ยน เขาไม่สามารถที่จะทำให้เราเปลี่ยนได้ ก็แสดงถึงความมั่นคงใช่ไหมคะ ไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่จะว่าเดี๋ยวนับถือคริสต์
แต่พระธรรมที่ท่านอาจารย์แสดงเนี่ยสามารถที่จะทำให้ผู้ที่เขาสะสมความเข้าใจมา ไม่ว่าเขาจะอยู่ในศาสนาอะไรมาก่อนเขาก็ได้เข้า
ค่ะ
ค่ะ
ใจความจริง
ค่ะ เช่นคุณนีน่าเป็นต้นนะคะ
อืม
ค่ะ อยู่เมืองไทยต้องการเรียนภาษาไทย แต่ในขณะเดียวกันในฐานะที่เขาอยู่ในวงการทูต เขาก็อยากจะรู้ความเป็นอยู่ของคนไทยเพื่อเขาจะได้ เอ่อทำหน้าที่ของเขาดีขึ้น สามีเขาก็เป็นอัครราชทูตนะคะ เขาต้องการเข้าใจพระพุทธศาสนา เพื่อน ที่ทำงานด้วยกันเนี่ย ก็แนะนำเขาให้รู้จักกับดิฉัน คุณนีน่าอยู่ที่ถนน วิทยุ แดนอยู่ที่ถนนสาทรนะฮะ เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์เนี่ยเขาก็มารับแดนไปวัดมหาธาตุ คุณนีน่าฟังธรรมะ แล้วคุณนีน่าก็เปลี่ยนเป็นนับถือพุทธ คิดดูนะคะ ไม่ทันที่เราจะได้รู้จักกันนานเท่าไหร่ ไม่เหมือนดิฉันที่สอน ยี่สิบห้า ปี แต่ก็ไม่มีใครสามารถที่จะเปลี่ยนความเข้าใจและความถูกต้องให้กลับเป็นความไม่ถูกต้องไม่มีเหตุผล ตามที่เราได้ศึกษามา ใช่ไหมคะ ต่างคนก็อาจจะมีเหตุผลของตัวเอง แต่คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ ไม่ว่าที่ไหนอย่างไรและใครทั้งสิ้น เมื่อฟังแล้วเข้าใจว่าจริงหรือเปล่าด้วยตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนคนที่นับถือศาสนาอื่นมานับถือพุทธจากคำของเรา และเราจะนับถือคริสต์ได้ยังไง คุณนีน่า คุณซาร่า คุณโจนาธาน
คุณแอน
แม้แต่ค่ะ ตอนนี้ก็มีคนที่อยู่เม็กซิโก คนหนึ่งนะคะคุณโรตี
คุณโรตี
โรตีนี้เราเรียกเองค่ะ เพราะว่าชื่อมันสั้นดีนะคะแล้วเขาก็ชอบโรตีด้วย
ครับ ครับ
แต่จริงๆผู้กล่าวหาเนี่ยคะถ้าเกิดดูจริงๆคืออยากอยากจะว่าก็ว่าลอยๆเพราะจริงๆแล้วตลอดเวลาที่ท่านอาจารย์แสดงธรรมมาต้องดูซิว่าคำสอนนั้นน่ะเป็นคำของใครมีสักนิดไหมที่เป็นคำสอนของศาสนาอื่นอันนี้ก็เป็นเหตุเป็นผลซึ่งคุณจะกล่าวหาคุณก็ไปดูถ้ามันมีคุณก็เอามามาท้วงติงได้ซึ่งมันไม่มีเพราะฉะนั้นก็เป็นการกล่าวหาตามความพอใจของเขาที่เขาไม่ชอบอยากจะอะไรเป็นข้อตำหนิติเตียนเราก็หาช่องซึ่งคนไม่มีเหตุผลเขาก็ก็แล้วแต่นะคะ
โดยเฉพาะที่คุยกันใช่ไหมฮะเขามีเหตุผลอะไรไหม
ค่ะ เขาก็ไม่มีเหตุผลนะคะเพราะว่ามันเป็นงานสังสรรค์ซึ่งนั่งกันอยู่หลายคน
ค่ะ
คนอื่นเขาก็ไม่ได้สนใจ คิดว่าเช่นคิดว่าเป็นการใส่ร้ายมากกว่า แบบสมัยนี้อยากจะให้ใครเกลียดใครเนี่ย
ครับ
อืม
ก็บอกคนนั้นเป็นศาสนานู้นเป็นศาสนานี้
ง่ายมากค่ะ
ใช่
ซึ่งต่างกับที่คนส่วนใหญ่นับถือเพื่อจะได้เป็นที่เกลียดชังอะไรอย่างนี้
นับถือ discredit
จริงๆเอ่อโซที่ที่เราเรียกสมัยนี้ก็เรียกโซเชียลสังคมสังคมออนไลน์อะไรพวกนี้มันมันจริงๆอย่างที่ท่านอาจารย์ได้ได้เคยเมตตากล่าวกับ สหายธรรมทุกท่านนะครับท่านอาจารย์ว่าไม่เราไม่ได้ไปโต้ตอบเขาหรือว่าอะไรนั้นแต่ว่าอันนี้ก็เป็นความกรุณาของท่านอาจารย์ที่ว่าพอมีรายการนี้แล้วเราก็ได้ปรารภท่านอาจารย์ แล้วว่ามันมีความคนที่เขาเข้าใจผิดก็จะเป็นอกุศลในใจเขาซึ่งก็ควรที่จะได้พูดบ้างก็ดีแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจถึงว่าจะไปเดือดร้อนกับ
ใช่
อืม
คำนินทาว่าร้าย
ถ้าเขาจะยัง
ค่ะ
เพราะว่า
คิดอย่างนั้นก็ช่าง
ใช
ในทางตร
เขา
่
งกันข้ามท่านอาจารย์ก็บอกว่าหรือแม้กับทุกคนก็ได้เข้าใจว่าดีซะอีกอย่างที่อาจารย์นพบอกว่า
ใช่เทวทัตเห็นว่าได้ได้
เขา ถ้าเขามีความสะสมในความเหตุผลมาเขาฟังว่าเอ๊ะคนนี้ทำไมถึงได้ร้ายขนาดนั้นอย่างนี้เขาได้ตามมาว่าสุจินต์บริหารวรรณเขตจะเห็นคลิปมากมายที่ท่านอาจารย์แสดงพระอภิธรรมแล้วก็ตลอดหกสิบกว่าปีที่ผ่านมานั่นเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าท่านอาจารย์ได้
ค่ะ อืม ค่ะ ยิ่งโจมตียิ่งดัง
บำเพ็ญสาธารณกุศลในแง่ของการอบรมเจริญปัญญาให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องมายาวนานเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ไม่จำเป็นต้องไป
แล้วถ้าดิฉัน
อืม
นั่น
นับถือศาสนาคริสต์ดิฉันจะสอนพระพุทธศาสนาทำไมทำไมไม่สอน
ครับ
โอเคคริส
ศาสนาคริสต์
นั้น
ไปเลย
ท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าดิฉันนับถือศาสนาคริสต์ก็ขอให้แสดงหลักฐาน
ครับ ครับ
ค่ะ
เพื่อความถูกต้องค่ะจะได้มีความเห็นที่ถูกต้องไม่งั้นเห็นผิดกัน
ครับ
ต่อไปมากๆก็เป็นโทษของคนที่คิดอย่างนั้น
อืม
พุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิ